อาบน้ำ อาบน้ำ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC อุ้มมาอาบน้ำกลางถนน อาบให้ซีมีนำแน่นี่ อาบน้ำให้คุณนายนำแน่ อาบบ่คุณนาย อาบบ่ แน่ จะไปเห่ารถเพิ่น ตัง ไปเห่าหยังรถเพิ่น นักเลงแฮง เออ <laughs> เออ ตัง เออ เอิ้นตังตัง ตังอย่าดื้อ ตังอย่าดื้อ เอิ้นตังเร็ว เอ้ย จะอิหยังดอกเนาะนี่ก็ได้ ฮะ มาหยังอะ ลง ลง จ่มให้คุณนายแล้ว อย่าแล่นนำรถเขา บอกคุณนาย บ่นใหญ่เลยนะคะ บ่นให้คุณนาย ชอบแล่นในรถเขาคุณนายนี่ ต้องเป็นรถคู่อริด้วยนะคะ เพิ่นสิมีน้องหมาขึ้น บ่ค่อยถืกกันหรอกค่ะ เขาแล่นหาซื่อๆค่ะ เห่าแล้ว นอนอาบน้ำ เย็นสบาย
เอา
เย็นบ่
ฮ้อนแล้ว
ฮ้อนพื้นถนนติ
เดี๋ยวมา มา มา
จ่มจ่ม เสียงจ่มผม อันนี้ก็รอคิวอาบน้ำแม่นบ่นี่ ฮะ รอคิวอาบน้ำแล้วนี่ แม่นบ่อุ้มนี่ เขารอคิวอาบน้ำ มาผู้ใดสิอาบก่อน ฟ้าก็ครึ้ม ครึ้มมืดมือค่ะ แต่ว่าก็บ่ตก ตกแต่พอขี้ดินลาย ตัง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  มา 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 ตังตัง อันนี้ไปยังไปอยู่ในป่านี่ หืม คือไปอยู่ในป่า โอ้ย แมงวีหน่อยๆ หลายหลายพี่น้อง ตอมตา เย็นสบาย ไปทางใด ไปหยัง
มา มา แฮกลง แฮกลง แฮก แฮกลง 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 เออ แฮกลง
แก๊งวัยรุ่น แก๊งวัยรุ่นแตกบึ้มบึ้ม เขาจะไปทางใดล่ะ ยังบ่ฮู้เลยว่าเขาจะไปทางใด แล่นนำหน้าอย่างเดียว หญ้าคืองามแท้หญ้าหม่องนี้ กินบ่ กินบ่ แมงหวี่หลายแฮง เออ เอากินเอา อันนี้ก็กินคือกันนี่ ฟ้าวกิน แมงหวี่หลายแฮง แต่ละคุณนาย คุณนายก็พากันมาหากินหญ้าคือกัน เอ้า โอ้ หากินหญ้าเหมือนกันนะคะ นี่ กุบกับ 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 นี่ ผุ่นท้องก็หากินหญ้า โอ้ มากินหญ้า กินหญ้าเป็นหมู่อุ้ม
นี่หลายอยู่
ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกๆ ท่านนะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ